กองทัพบกดำเนินการรับมอบเงินและสิ่งของเพื่อส่งกำลังใจให้ทหารที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา จากเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาร่วมแสดงความขอบคุณ และเป็นกำลังใจให้กับทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ มีการช่วยเหลือดังนี้นะครับทางกรมประมงครับได้มอบอวนประมงและปลาหมอคางดำย่างจำนวน100กิโลกรัมข้าวแตนปลาหมอคางดำ 1,000 ซองปลาหมอคางดำคั่วกลิ้ง 1,000 กระปุกและเจลลี่สาหร่าย 1,000 ซองครับทางคุณวนิชาศรีสุขครับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเช่นกางเกงวอร์มกางเกงขายาวเสื้อนักเรียนเสื้อเชิ้ตแขนยาวแขนสั้นกางเกงชั้นในและกาแฟสำเร็จรูปครับกลุ่มบริษัท Grab ครับมอบเงินจำนวน1ล้านบาทครับทั้งนี้กองทัพบกจะดำเนินการนำเงินและสิ่งของไปให้กองทัพภาคที่2ถือเป็นพลังน้ำใจในความห่วงใยที่มีต่อทหารผู้กล้าที่พร้อมทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติอย่างดีที่สุดต่อไปนะครับยังมีหลายหน่วยงานที่ทำการช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องคนไทยไม่เคยทอดทิ้งกันและร่วมส่งพลังให้ทหารกล้าเสมอกดหัวใจให้หน่อยครับ